จงอยู่อย่างติดดิน มีเหลือกินและเหลือเก็บ สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ส้มสมศรีสะใภ้ UK ค่ะ มาอีกแล้วเด้อพี่น้องค่ะ มาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้มีเรื่องเล่าค่ะ แม่สมศรีมาเม้ามาม่อยให้ฟังค่ะพี่น้องค่ะ อย่านะคะ อย่านะคะ อย่าเพิ่งตัดสินคนแค่ภายนอก เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นวะติ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น นี่แหละค่ะ เป็นหัวข้อที่แม่สมศรีจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยให้ทุกคนได้รับฟังนำกันค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นจุดอ่อน เป็นจุดอ่อน จุดด้อยของแม่สมศรีเองค่ะ ที่ตัดสินออกโตเลยค่ะเด้อ ว่าเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวแม่สมศรีเองเด้อค่ะเด้อ แม่สมศรี เมียฝรั่งบางคน บางคนเด้อค่ะ บ่ได้เหมารวมนะคะ ออกโตก่อน เมียฝรั่งบางคน เปลือกนอกนี่ เปลือกนอกนะคะ เปลือกนอก สิเว้าว่าจั่งใดล่ะ เฮ็ดโตแบบว่าเจ้าของรวยเด้อค่ะ ขับรถก็ขับรถราคาแพง อยู่หรูหรานะคะ กิน เขาเอิ้นว่าอิหยัง กินหรูอยู่แพง แต่ว่าเป็นหนี้เป็นสินไม่ใช้นะคะ พี่น้องคะ นี่แหละค่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ เรื่องที่แม่สมศรีจะเล่าต่อไปนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นกับแม่สมศรีเอง มันเฮ็ดให้แม่สมศรีเสียเพื่อน เสียเพื่อนไปโดยปริยายเลยค่ะพี่น้องคะ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นวะติ เรื่องมีอยู่ว่า มีพี่คนหนึ่งเนาะ รูปลักษณ์ภายนอกที่เฮาเห็นนี่พี่น้องคะ เพิ่นรวย เพิ่นมีเงิน เพิ่นขับรถก็ขับรถแพงเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นก็อยู่แบบว่างานก็บ่ต้องเฮ็ด เพิ่นก็มีคนเลี้ยงนะคะ มีคนเลี้ยง เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นวะติ มีอยู่มื้อหนึ่งเพิ่นมาหาแม่สมศรี เพิ่นก็บอกว่า ยายสมศรี เจ้าอยากได้ทองบ่ เพิ่นว่าจั่งซี้ พี่เอาทองไปจำไว้ตั่ว แต่ว่าพี่บ่ได้ส่งดอก มันจะขาดแล้ว ถ้าสมศรีอยากได้น่ะ สมศรีไปไถ่เอาเด้อ สมศรีก็เลยบอกว่า เอา ได้จักบาทล่ะ ทองจักบาท ว่าจั่งใดวะติ พี่เพิ่นก็เลยบอกว่า ทองเส้นมีอยู่บาทหนึ่ง เส้นละบาทที่จำไว้ แล้วก็มีทอง 2 สลึง 2 สลึงก็มีอยู่สองเส้น เพิ่นก็เลยบอกว่า เอานี่ นี่ใบ มาเบิ่งเอา ใบ เขาเอิ้นว่าใบหยัง ใบจำนำติพี่น้องขา เพราะว่าเพิ่นเอาไปจำนำไว้แล้วเพิ่นบ่ต่อดอก แล้วเพิ่นบ่ต่อดอก บัดตานี้ทางร้านเขาก็สิยึด เพิ่นก็มาปรึกษาเฮา เพิ่นก็มาถามว่า สนใจ เพิ่นก็บอกจั่งซี้เด้ สนใจบ่ สมศรี เจ้าสนใจอยากได้ทองบ่ พี่เอาไปจำไว้ ถ้าเจ้าอยากได้เด้อสมศรี เจ้าไปไถ่เอาเลย แล้วทองนี่มันสิเป็นของสมศรีเลย สมศรีได้ฟังแบบนั้นกะตาโตเด้พี่น้อง ก็ว่า เอ้า ก็เลยเบิ่ง ใบที่เพิ่นเอาไปจำนำไว้บวกลบคูณหารเฮาก็บวกลบคูณหารในหัวเฮาแล้วว่า ถ้าเฮาไปไถ่ออกมา มันก็ต้องได้กำไรละแม่นบ่คะพี่น้องคะ แล้วเรื่องมันเกิดอีหยังขึ้นวะตินั่นแหละค่ะพี่น้อง เงินน่ะค่ะมันอยู่ในมือเฮามันก็เป็นเงินเฮาเด้ค่ะพี่น้องคะแต่ว่าคันมันออกจากมือเฮาแล้วเด้อพี่น้อง มันก็เป็นเงินคนอื่นเด้อพี่น้องคะนี่แหละค่ะ รับเงินมือซ้ายก็ออกมือขวาแม่นบ่คะ บัดตานี้เรื่องมันเกิดอีหยังบัดติ แม่สมศรีนี่สิเป็นคนใจอ่อน มันเป็นความใจอ่อนใจอ่อนของเฮานี่แหละพี่น้องคะถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือเฮากะบ่ได้คิดอีหยังหลายเฮาเห็นว่าเออเป็นหมู่เป็นพี่รู้จักกัน เฮาก็ไปซอยเหลือเพิ่น พอไปฮอดร้านทองแม่นบ่คะไปฮอดร้านจำนำเนาะค่ะพี่น้องคะ ใบเขาเอิ้นว่าใบจำนำบ่ที่จะไปไถ่ทองเนาะเอ้า ใบในจำนำน่ะมันราคาหนึ่ง พอเฮาไปฮอดร้านแล้วเฮาไปถามร้านเขาเฮาก็ไปกับพี่เพิ่นล่ะพอเฮาไปฮอดร้านแล้วเฮาไปถามร้านทองว่าเฮาจะไถ่เอาทองนี่ออกมาเด้อ ตอนที่เฮาไปถามน่ะ มันอีกราคาหนึ่งเอ้าก็เลยตกใจว่าเอ้าเป็นหยังคืออีกราคาหนึ่ง ร้านทองเขาบอกว่าเพราะว่าพี่ ที่เพิ่นเอามาจำเนี่ยเพิ่นบ่ได้ต่อดอก มันก็ ราคามันก็เลยเพิ่มขึ้นไป50ถึง60ปอนด์อ้าวแต่เฮาก็คิดคำนวณเบิ่งอ่ะบ่เป็นหยังโอเค50ถึง60ปอนด์ถ้าเฮาเอาไปขายมันก็ยังได้กำไรอยู่แม่นบ่คะพี่น้องคะมันก็ยังได้กำไรอยู่ นั่นแหละค่ะพี่น้อง แต่ตอนที่ไปไถ่ออกมาน่ะ ทองยังบ่ได้อยู่ ทอง เขาเอิ้นว่าอิหยังตอนที่เฮาไปไถ่น่ะพี่น้องเฮาไปถามเขาทองน่ะมันบ่ได้อยู่ร้านทองเด้เฮาต้องท่าไปอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ท่าไปอีกอาทิตย์หนึ่งเขาบอกว่าอ่ะกลับมาเด้อ you ต้องวาง deposit ไว้ก่อนถ้า you จะมาเอา เดี๋ยวเขาสิ ไปเอามาให้โอเคเฮาก็เสีย deposit ไป เสีย deposit นี่ก็คือเขาเอิ้นว่าค่ามัดจำบ่เออนั่นล่ะพี่น้องคะเสียไปเนาะ กลับบ้านมาแล้ว ผ่านไปเด้อพี่น้องผ่านไปอาทิตย์หนึ่งอ่ะเฮาก็ไปเอาทองกลับมา เส้นแรกกลับมาก็บ่มีปัญหาอีหยัง บัดตานี้ มาเส้นต่อไป เส้นต่อไป พลิกลิ้นเด้พี่น้องเส้นต่อไปพลิกลิ้นพลิกลิ้นคือว่าพลิกลิ้นนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นความใจอ่อนของเฮามันเป็นความที่แบบว่าเฮาฟังบ่เบิดว่าเพิ่นเว้าอีหยังเพิ่นเว้ากำกวม เพิ่นก็เลยไปบอกคนอื่นว่าแม่สมศรีนี่อยากได้ของของเพิ่นอยากได้ของของเพิ่นเอ้า บัดนี้สมก็เลยเอ้าเป็นสมก็ฟังมาเพิ่นไปบอกพี่ผู้หนึ่งพี่ผู้หนึ่งก็เลยโทรมาหาสมก็เลยมาส่ง message มาก็เลยคุยกัน เอ้าเพิ่นคือไปบอกจังซั่นว่าสมอยากได้ทองเพิ่น นี่แหละค่ะพี่น้อง มันเฮ็ดให้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วเฮา เขาเอิ้นว่าอิหยัง เพราะว่ามันเป็นความใจอ่อนของเฮาที่เฮาอยากซ่อยเหลือคน แล้วบัดตานี้พอเฮาเฮ็ดบ่ถูกใจเขา เขาก็มาใส่ร้ายเฮา เขาก็มาแทงข้างหลังเราบัดนี้ เราเจ็บที่สุดก็คือคนที่อยู่ใกล้ตัวนี่แหละค่ะพี่น้องขา มาแทงข้างหลังบัดนี้ นั่นแหละค่ะ ฟังค่ะ ฟัง นี่เพิ่นบอกว่า ส้มไปเอาทองออกมาให้พี่อีกได้บ่ เส้นละ 2 สลึงที่อยู่ในร้านน่ะ สองเส้น ส้มก็เลยบอกพี่เพิ่นว่า ถ้าพี่อยากให้ส้มน่ะไปเอาออกมาให้ ถ้าส้มไปเอาออกมาให้แล้ว ส้มจะขายให้พี่ในราคาที่บ่แม่นว่าในราคาเดิมบ่ได้เด้ ส้มก็ต้องเอากำไรนำเด้ ส้มก็เลยว่าจั่งซี้พี่น้องขา ส้มก็เลยว่าส้มต้องเอากำไรนำเด้ พี่เพิ่นก็เลยพลิกลิ้น เพิ่นบอกว่า ส้มได้กำไรไปแล้วเด้ เส้นแรก แล้วเป็นหยังส้มคือต้องจะเอากำไรอีกเส้นที่สอง อ้าว เรื่องมันก็เลยมีปัญหากันพี่น้องคะ มันก็เลยมีปัญหากัน ส้มก็เลยถามพี่เพิ่นว่า พี่คือบอกจั่งซี้ เส้นแรกน่ะ ส้มบ่ได้อยากได้เด้ พี่น่ะเป็นคนมาเสนอส้มเอง พี่เป็นคนมาเสนอส้มเองว่าส้มอยากได้ทองบ่ คันอยากได้ไปไถ่เอาเด้อ แม่นบ่คะพี่น้องขา นั่นแหละค่ะ มันก็เลยเกิดปัญหา เกิดปัญหาแตกหักกันนะคะ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด มีตอนต่อไปเด้อค่ะพี่น้องคะ อยากฟังเจ้าต้องติดตามเด้อค่ะพี่น้องคะ มีตอนต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ว่าจั่งใดบัดนี้ มีตอนต่อไปค่ะพี่น้อง เผ็ดมัน ติดตามนะคะ บายแม่สมศรีสะใภ้ UK ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ เจ็บที่สุด ไม่ใช่คนอื่นไกล โดยเฉพาะคนใกล้ตัวของเรานี่แหละค่ะ ที่แทงข้างหลัง